เด็กเลี้ยงวัวคือคือบางเนิร์ดมีอาชีพเลี้ยงวัว
ครับ ใช่ครับเป็นเป็นชุดเลี้ยงวัวพี่เลี้ยงวัววัวลานวัวอะไรเงี้ยพี่
เครื่องแพงกว่ารถประมาณ
นิดเดียวครับ
ยี่สิบเท่า
นิดเดียวนิดเดียว
สวัสดีครับ กูเอสโมโต คิดจะ
สวัสดีครับเอสโมโตไทยแลนด์ครับวันนี้เพจอยู่ที่ร้านหมูหันบังโจโจโจแล้วก็ผมอยู่กับบังเนิร์ดสวัสดีครับ
ครับอะไรครับพี่ครับ
บังบังเนิร์ดเป็นอะไรกับบังโจ
อ่าเป็นเป็นลูกพี่ลูกน้องกันมั้งครับพี่
ฮะ หน้าไม่ให้แต่ใจรักซะงั้นอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่เขาล่อ
บังนำหน้า
ใช่พี่
อิสลามอีกแล้วใช่ไหมคุณนับถือศาสนาอิสลามแล้วเลี้ยงหมูใช่ไหม
ครับ ไม่ไม่ใช่ครับพี่
ไม่ใช่ด้วย
ใช่พระราพุทธแต่ว่าเพื่อนๆเรียกบัง
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่
แสดงว่าผมย้ายมาอยู่ที่นี่ผมก็ต้องเป็นบังเอสแล้วดิ
<laughs> ใช่ครับพี่ มีส่วนเลย
ฮะคันคันนี้ผมโคตรชอบเลยดูรถกันหน่อย
ครับ
เฮ้ยทำไมมันดิบเถื่อนอย่างเงี้ยดูดูดูความดิบเถื่อนก่อนอย่าเพิ่งไปดูเครื่องดูความดิบเถื่อนของเขาอันนี้เด็กเลี้ยงวัวคืออะไรบางเนิร์ด
อ่าเป็นแก๊งห้องผมครับพี่
ครับ
เด็กเลี้ยงวัว
เด็กเลี้ยงวัวคือคือบางเนิร์ดมีอาชีพเลี้ยงวัว
ครับ ใช่ครับเป็นเป็นชุดเลี้ยงวัวพี่เลี้ยงวัววัวลานวัวอะไรเงี้ยพี่
อ๋อวัวลานไม่ใช่วัวนม
ครับวัวลาน วัวนมก็พอมีพี่แต่ว่ามีไม่เยอะ
มีแม่วัวนมไหม
แม่วัวไม่มีแล้วพี่
ฮะ
ไม่มี
ไม่ไปด้วย
ใช่ใช่
แม่วัวนมก็ไม่ไปด้วย
<laughs> ใช่ใช่
มันแพงเหรอพี่ตรงนั้น
มันก็แล้วแต่พี่ถ้าวิ่งดีก็ราคาสูงนะพี่วิ่งไม่ดีก็ราคาไม่สูงเท่าไหร่ให้มันวิ่งเร็วอะพี่ทำยังไงก็ได้ให้มันวิ่งเร็วอะ
ใช่
ใช่
เหมือนเหมือนเท่าแบบตัวแชมป์แชมป์นี่เขาซื้อขายเท่าไหร่ภาคกลาง
ก็มีหลักแสนนะพี่หลักแสนหลักแสนหลักล้านก็มี
หลักแสนเลยนะ แต่คนภาคกลางไม่เล่นวัวชนเหมือนภาคใต้เนาะ
ไม่ไม่ค่อยมี
บ้านผมมีแต่วัวชน
ใช่ใช่
ใช่ใช่ชนวัวเสร็จก็ไปไปกินนมวัว
อ๋อโนวาสาวพี่
<laughs> อะไรเนี่ย อ่ะพาดูรถหน่อย
<laughs> ครับพี่
คันนี้เป็น Dream ร้อย
ครับดิมร้อย
Dream Dream อะไรอ่ะ
ดีมคุณสภาใช่ครับพี่
คุรุสภา ตูดอะไร
ตูดตูดเป็ด
ตูดเป็ด
ครับ
โหคันนี้ทำไมมันดิบเถื่อนอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเบอร์เนิร์ด
ครับผม
คุณทำอะไรกับรถเนี่ย
เอ่อแต่งนิดหน่อยครับพี่
บ้าไปแล้ว Dream คุรุสภา
ครับ
หัวมิกกี้เมาส์
ใช่พี่
เฮ้ยประวัติเป็นมาไง
ประวัติแล้วพี่ประวัติก็ไม่มีอะไรมากพี่ก็เห็นเขาเล่นกันผมก็อยากได้มั่งอะไรเงี้ยพี่
ก็แค่อยากทำ
ใช่มันสวยดีครับมีเสน่ห์นะพี่รถเก่าช่วงนี้กำลังมาแรงด้วยอะไรด้วย
แต่คันนี้ไม่ออกเองใช่ไหมอันนี้ให้ใครออกแทน
ออกออกไงพี่
ออกกล้องอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวให้บังโจ้ได้พี่
บังโจ้นะ
ใช่ให้บังโจ้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวของบังเนิร์ดอีกคันหนึ่งนะ
ได้ได้ครับพี่
บอกเมียเท่าไหร่บังเนิร์ดเอาจริง
งบสองหมื่นพี่
<laughs> แล้วแม่งเมียก็เชื่อด้วย
<laughs> ใช่
ใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าเมียไม่ใช่สายรถเลย
ไม่ใช่ไม่รู้เลยพี่ครับ
ไม่กลัวมั้งเหรอออกคลิปไปแล้วเนี่ย โอเคบางเนิร์ดขอบคุณมากเดี๋ยวเราเจอ
ครับครับครับ
อี พี ต่อไป
ได้เลยครับพี่ครับครับพี่
ซุปเปอร์คัพนะ อี พี เต็มๆเลยเดี๋ยวเราเชิญบางบางโจ้เข้ามาครับบางโจ้มาอีกแล้วสวัสดี
ได้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม คนดังหมูย่างบางโจ้
หมูหันหมูหันครับ
อ้าวบอกแล้ว ไปมันไม่เหมือนกันเนาะ เจ้าตำรับหมูหันต้องคุณลุงโทนี่ครับ
ครับผม ครับไปอุดหนุนลุงโทนี่ครับ
ครับผม ถ้าอยากกินหมูหันคุณภาพอันดับหนึ่งต้องไปที่ร้านหม่อมถนัดแดกครับผม
ครับผมอุดหนุนได้ทุกที่ครับผม
ยกเว้นบางโจ้
ยกเว้นบางโจ้
หยอกหยอกบางโจ้อ่ะบางโจ้ที่นี่ขายหมูหันเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ
ราคาเริ่มต้นที่
อ่าสองพันสองพันสามประมาณนี้ครับ
ใครสนใจนี่ก็สะกิดตรง Facebook ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้นะครับ
ได้ครับ
ครับผมแล้วก็บางโจ้บอกว่างานวันที่สามสิบเอ็ดนี้เป็นงานอะไรนะ
เป็นงานรวมกลุ่มคนรักรถครับ
คนรักรถ
ใช่ครับจัดโดยกลุ่มเรารักรถโพธารามครับ
ครับผม
เป็นกลุ่มใหญ่
กลุ่มใหญ่เลย
ใช่ครับ
ทุกรถอ่ะคนที่มีความเราที่มีความรักรถอ่ะ ก็ทั้งรถตั้งแต่ยุค หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เป็นยุคถึงปัจจุบันที่เป็นคำว่ารถเนี่ยเป็นรวมกลุ่ม ทุกกลุ่มอ่ะ
เป็นเป็นรวมทุกกลุ่ม
ไปสังสรรค์กันพี่น้องชาวสองล้อไม่มี
ใช่ ใช่
ใช่
แบ่งแยกใช่ไหมพี่อย่างนั้นเลย
ไม่มีครับไม่มีครับคือเราเนี่ยเรามา
อ๋อจัดจัดที่ไหนครับ
ก็ตรงข้ามลานพระศรีอานเป็นลานกว้างนะครับ
ครับผม
จากสี่แยกบางแพเข้ามานิดเดียวเข้าตัวเมืองอำเภอ
อืม
ใช่
โพธาราม
ติดถนน
ครับผม
ครับ
เพชรเกษมแบบวิ่งผ่านมาเห็นเลยครับเห็นงานชัดเจน
มาไปไปมามาสะดวกครับ
ไปมาสะดวก
ครับผม
ครับ
ค่าบัตรเท่าไหร่ครับพี่ตรงนี้
อ่าก็ล่วงหน้าสองร้อยบาท
แล้วก็ถ้าเกิดไปที่หน้างาน
ก็สองร้อยห้าสิบครับ
มีสาวๆไหม
สาวๆมีครับในงานเยอะมาก
สาวสาวๆแจกไหมเอาอย่างนี้
ในงาน
สาวๆก็ก็ดูเองครับ
หากันเองเนาะ
ครับครับครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอย่าลืมเข้าไปร่วมงานนะครับแล้วเจอพีเอสในงานได้นะครับแล้วก็พวกพี่เสือดุสิต
ครับผม โคกซีโร่
โคกซีโร่ครับไป
ครับหนุ่มฮกซุน
ครับผม
ใช่ครับที่ contact แล้วว่ามาแน่นอนมาเที่ยวในงานใช่ครับ
มาแน่นอนครับผมก็จะชิ่งเหมือนเดิมครับผม
เออ
<laughs> ตามนั้นพี่โจ้มาดูรถเด็กเลี้ยงวัวดิบเถื่อนคันนี้กันเลยดีกว่า
อ่าครับผม
คันนี้บอกเลยภายนอกมันหลอกตาไม่เอาอะไรเลยพูดตรงๆหยาบๆคือไม่เอาเยอะอะไรเลยนอกจากเครื่อง
อ่ะมันมีเครื่องอย่างเดียวเพราะรถมันไม่มีอะไร
ท่านผู้ชมครับยางเดิมยางเดิม
อย่างเดิมติดรถครับ
ขอบล้อเดิม ของเขาใส่อาร์กอนอันนี้รอก่อน
สนิม
<laughs> โช้คเป็นโช้คเดิม
โชคเดิมติดรถ
ทับทิมเดิมผมบอกเลยหายากหายากทับทิมเดิม บังแต่เดิม ไอ้เฮียบุรีวิวรถเดิม <laughs> อันนี้ตะกร้าเดิม อย่าลืมนะท่านผู้ชมนี่ไม่เดิมอ่ะ พี่โจ
ครับ
มีคัดด้วย
ใช่ครับมีคลัตช์ด้วย
อูไม่คัดโคตรดี
ใช่ครับมีคลัตช์ครับคันนี้พิเศษด้วยห้าเกียร์
เฮ้ยพี่เนิร์ดของจริง อูเด้งโคตรดีอะ เอาเรื่อง
เด้งเด้งนี่นะครับ
<laughs> เด็กเลี้ยงวัวนี่ครับมาโปรโมทกลุ่มให้เขาหน่อยมีเสือด้วยนะครับเสือน่าจะเป็นชื่อแฟนเขา ไม่มีใครรับมุกผมเลยคือเงียบหมดเลยเงียบหมดเลย
มีความความความดุดัน กำลัง เบาใส่เฉย
เอาต่อไป
พูดถึงแฟนไม่ได้เลย
ปองแค่เดิม
ใช่ครับ
เบรกน่าจะก้านเบรกเดิม
ใช่ครับ
เดิม กระเป๋าเดิม
นี่อันนี้ดีกว่าครับขันตกเดิม
แล้วจริงไหมพี่อ๋อแล้ว
แล้วต่อเอา
เดี๋ยว
อันนี้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เป็นงานสร้างนะเป็นงานเดิมแต่สร้างตรงนี้ขึ้นมา
เฮ้ยพี่ทองคำขาวหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับสแตนเลสนี่แหละครับ
ระดับท่านเนิร์ดอ่ะผมว่า
อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าพี่นายเขาคิดอะไรอยู่
ทองคำขาวหรือเปล่า
<laughs> ผมก็ว่ามันแปลกดีนะ
ข้างข้างใต้เบาะนี้มีอะไรไหม ไม่มีอ่ะผมดูส่งก็ไม่น่ามีอะไร
ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไร
ขอบล้อหลังเดิมครับท่านผู้ชม เนี่ยโช้คโช้คหลังเนี่ยเขาใส่ในตอนคู่ห้าหมื่น
ใช่ครับ
ผมบอกในตอนยังใช้งานไม่ได้จริงเท่านี้ครับอันนี้ปรับปรับ rebound ได้สองคน
ใช่อันนี้ปรับได้ครับ ใช่นั่งนิ่มนั่ง
เห็นไหม เออ
สมัยก่อนที่เอารถเอารถเอารถที่บ้านไปแล้วก็ไปปรับนิ่มๆแล้วก็เขย่าอะไรเงี้ย
อ่าเฮ้ยพี่ทำอะไร พี่ทำอะไรเหรอ
เล่นเล่นครับเล่น
เล่นอะไร
นั่งซ้อนท้ายเล่นกันอ่ะ
อ๋อโยก
เออโยกเล่นกันอ่ะ ปรับให้มันนิ่มแล้วโยกเล่นกันพี่เคยไหม
มือ
เมื่อก่อนที่บ้านมีรถรุ่นนี้ไงใช่
อ๋อ ถ้าผมโยกผมจะโยกอย่างอื่น
อ๋อ
อะไรพี่
โอ้โหเราเล่นอะไรกันเนี่ย
อันนี้นั่งสองคนนะอันนี้โช้คแท้อันนี้อันนี้เป็นของไฮยาเต้
ใช่
เดี๋ยวนะ ว้าไม่ดัง เหมือนกูบูลลี่รถเขาอะ
เออ
เอาท่านผู้ชมแต่มาดูเครื่องดิ
อ่า
คันนี้ภายนอกไม่เอาอะไรเลย เอาแต่เครื่อง
เอาแต่เครื่องอย่างเดียวครับเครื่องนี้
เครื่องแล้วเป็นหัวมิกกี้เมาส์ด้วย เจ็ด เค
หนึ่งแค่เครื่องจริงครับคันนี้
เจ็ดเค
ใช่ครับ
เครื่อง แพงกว่ารถประมาณ
นิดเดียวครับ
ยี่สิบเท่า
นิดเดียวนิดเดียวรถซื้อหมื่นห้า
<laughs> รถซื้อหมื่นห้า
หมื่นห้าห้าร้อย
เครื่องซื้อเท่าไหร่นะพี่โจ
อ่าสองแสนนิดนิด
บอกเมียสองหมื่น แล้วเมียก็บอกว่าไม่รู้ด้วย เมียรู้ทีนี้แหละ <laughs> บังเนิร์ด บังเนิร์ดครับคุณบอกเมียสองหมื่น แต่วันนี้พี่โจบอกว่าเครื่องหมดไปสองแสน แย่แล้ว
แย่แล้ว
สองแสนเลยนะครับ
ครับ
คันนี้จบที่ไบแอมพาย
ใช่ครับ
สระบุรี
ครับผม
สองแสนบาทพี่โจขันมาไม่กี่ตัวก็ใส่ของพี่ได้นะ
ฮะเออผมว่าเอาไปใส่รถผมดีกว่าเออ ได้อยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวขาขาขับแอบขอบางเนิร์ดบอกยืม
บางเนิร์ดจะทำใหม่อยู่
ยืมใส่กัน
ได้พี่เอาไปเลยแกให้
เอาไปเลยนะ
สองแสน
ใช่
เลื่อนไปของอะไรครับบางเนิร์ด ซี บี อาร์ ลูก อะไรพี่โจ
ลูกเป็นหกสี่ครับ
หกสิบสี่
ใช่ครับชักสามมิล
ชัก สามมิล
ใช่ครับแล้วก็เป็นคลัตช์แห้งด้วยตัวนี้
จริงเหรอ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นคลัตช์แห้งครับ
เย็ดเค
เนี่ยไม่มีเปียกไม่แห้งเลยครับ เวลาสตาร์ทมันจะดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหน่อย
เสียงมนุษย์จะพังหน่อยแต่ไม่พัง
ใช่ครับ ไม่พังไม่พัง
อารมณ์เหมือนดูคาตี้เนาะพี่ดูคาตี้แห้ง
อ่าใช่ครับอารมณ์เดียวกับดูคาตี้เลย
อ่าอ่า
ขาแท่ง
แล้วก็หลังจากเครื่องครับแป๊บหนึ่งผม มีมีผมแอบเห็นนิดนึงมาดูเรือนไมล์เขาเฮ้ย
เดินใหม่ก็เป็นดิจิตอลครับ
เฮ้ยสวยบางเนื้อทำสวยตัวเนี้ยบางเนื้อรุ่นอะไรเนี่ยที่เอามาใส่
ลาซาด้าพี่
ไมลาซาด้าครับ
ไมลาซาด้า
ใช่ใช่พี่อันนี้เรื่องอันนี้เรื่องจริงพี่ลาซาด้าเรื่องจริงเพราะว่าตั้งจากลาซาด้าจริง
เรื่องจริง
เขาไม่ได้อาร์มผมเหรอ
ทางลาซาด้า
ไม่ไม่เอา
ไม่ได้เอาครับนี่ไมลาซาด้า
ไม่ละนี่นี่ใส่แล้วไม่ถอดแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ถอดดิ
สวยผมว่าอย่าถอดเลย ผมดูเป็นของแพงซะงั้นน่ะ
ไม่ใช่พี่ลาซาด้า
โอ้โห ไมลาซาด้าครับพอจบ
จบ
มาที่คลัตช์แห้ง
ใช่ครับคลัตช์แห้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
โอ้โห อยากฟังเสียงแล้วแหละ
อยากฟังเสียงแล้วแหละได้ครับ
คันนี้สตาร์ทรีโมทอีกไหมพี่
ไม่ครับคันนี้สตาร์ทมือ
สตาร์ทมือ
ใช่ครับ
ฮะ
สตาร์ทอยู่ที่แต่
อะไรอ่ะ
ข้างนี้มันไม่มีไง แต่เสียงจะดังกุ้งกิ้งห้น่อย
โอ
โอ้โห ขับมันครับคันนี้เป็นมันติดมือมาก
คันนี้ดูนิ่งกว่านะ
ใช่ครับคันนี้นิ่ง
ไม่ไม่สะเทือน
ใช่ครับไม่สะเทือน ก็คือมันมันเหมาะกับโครงรถตัวนี้เลยอ่ะ
ว้าว
มันขับได้อ่ะ โอเคครับ
ขอบคุณบางเนิร์ดนะครับสำหรับเครื่องลูกนี้กับขอบพระคุณครับ
เป็นสปอนเซอร์ให้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> เป็นสปอนเซอร์ให้รถผม
เฮ้ยผมว่ามันสมบูรณ์เลยนะ
ใช่ครับ
คือฟังเสียงแบบ
คือทำมาสมบูรณ์เลยครับ
โห แล้วมันไม่สะเทือนขึ้นขึ้นมือด้วยไม่สะท้านขึ้นมือเป็น
ใช่ครับ
เหมือนกำลังแม่งเหลืออีกแล้ว
<laughs> กำลังเหลือครับ
ผมว่าแรงแน่นอนอ่ะคันนี้
ใช่ครับคันนี้ก็ไม่ได้ขี่เลยก็ไปไหนก็ยกไปอย่างเดียว
เพลงใต้ต้องมาแล้วบ้านเรา
เด็กเลี้ยงวัว
<laughs> เด็กเลี้ยงวัวขับรถเครื่องราคาสองแสน
ครับผม
สุดไปอีก คุณดูพี่โจดิพี่โจแม่งขายหมูวันละร้อยตัว
<laughs> ยังกองอยู่เลยครับ
เออดูคิดดู
ยังยังครับทำไปเรื่อยๆครับคันนี้เก็บไปเรื่อยๆมันเป็นรถเก่า
ไม่ ไม่จริงๆแกมีแกมีแกแอบไว้ที่เวิร์กช็อปเมียมาไงเมียอยู่ตรงนี้ไงกลัวเมียรู้
ใช่ครับ
ใช่ไหมโย
ครับ
น่าผมพูดอยู่พูดแต่โบสโดนนั่นน่ะของพี่โจก็อยู่เท่าไหร่นะ
อย่าเพิ่งพูดดิพี่ <laughs> อย่าเพิ่งพูด
นั้นสะบัดสองแสนนะได้ยินข่าว
อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดครับอย่าเพิ่งพูด
ดูตาดูตาดูตาเมีย ผมหยอกพี่ผมหยอกผมหยอก สุดท้ายแล้วเราลืมท่อป่ะ
ใช่ใช่เราลืมท่อ
หูท่อยังสวย
ใช่ครับ
ท่อเป็น
เซ็ตมาจากเครื่องเลยครับใบพันเลย
ไทเทเนียม
ไทเทเนียมครับ
ทั้งใบเลยเหรอ
ทั้งใบครับ
ไม่มีสำนักด้วยนะ
ครับเซ็ต
เขาไม่ติดสำนักเลย
ใช่ครับเซ็ตมาพร้อมพร้อมกับเครื่องเลย
พี่โจเครื่องถ้าเขาขายแสนหนึ่งเอาป่ะ
เอายอมเป็นหนี้
เฮ้ย
ผมผมกู้เลยกู้ซื้อวันนี้เลย
เฮ้ยพี่ผมเป็นหนี้สู้ไม่ถอยจริงเหรอใช่เปล่า
ใช่ครับ
ถามเมียดูก่อนพี่โจ
บังให้กู้ผมสู้ไม่ถอยนะครับ
บังไหนล่ะ
บังเนิร์ด
ใช่เปล่าสเตอร์ไล่เท่าไหร่ครับตัวนี้บังเนิร์ด
ทำกล้องพี่
สิบสี่สามสอง
เป็นสเตอร์เดิมพี่
อ๋อสเตอร์เดิมด้วยโอ้โห
สเตอร์เดิม
เดิม
เดิมเดิมเลยสเตอร์เดิมเลย
บ้าไปแล้วไล่น้ำมัน
อียี่สิบ
อียี่สิบ
เปิดได้เปิดได้มีอะไรบอก
นะบอกเปิดได้ครับแต่ว่าต้องแกะแกะเชือก
ใต้เบาะมีอะไรไหม
มีถังน้ำมัน
เพื่อ
อันนี้สายสิญจน์นี่เป็นสายสิญจน์เจ็ดป่าช้า
ครับผม
ดู
อันนี้ผูกข้อมือมาแล้ว
มันได้ความขลังผู้เข้ามาแล้ว
ผูกข้อมือมาแล้ว
ใช่ครับ
เจ็ดศพ ไม่รู้อะไรเล่นอะไรเนี่ย
นี่ครับ
อุ้ย เจ็ดเคมีของอ่ะ
มีถังน้ำมันครับ เดินทางกว้าง
เป็นถังน้ำมันมีเนียมด้วย
ใช่ครับ
เหมือนตีมาจากค่ายคันเมื่อกี้เลย รูปทรงคล้ายๆกันเลย
อันนี้ อันนี้บางเนตี
สั่งสั่งมาพี่
สั่งมา สั่งในเฟซมา
เป็นกล่อง เอ พี ไอ ด้วยนะคร
คัรับ
บ แอบหมกโอ้โหดูครับดูครับ ปรับรอบที่ เก้าหมื่น รอบครับแรงกว่าเฟอร์รารี่คันนี้
<laughs> บินครับบินทีบินไปเลย
โอ้โห อย่าหาทำนะครับท่านผู้ชมใครรักครอบครัวก็อย่าแอบเมียทำนะ ให้บอกราคาจริง
ใช่ครับ
อ้าวท่านผู้ชมประมาณนี้ผมคิดว่าคันนี้ top speed เจ้าของไม่ได้ทำแน่นอน
ใช่ครับแล้วก็มีวางเครื่องอีกวางเครื่องใช่ครับวางเครื่องที่ช่างต่อครับ
อ้าววางเครื่องที่ไหนพี่ ช่างต่อ
ช่างช่างต่อซอยทางโค้ง
อ๋อที่ไหนพี่ช่างคนนี้
กาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรี
ใช่ครับ
ดินแดนของช่างจริงนะกาญจนบุรี
ใช่ครับ
คนหนึ่งที่ที่ทำโครงก็จะมีคุณจอห์นดอนเสื้อ
เดี๋ยวผมฝาก Facebook นิดนึง
อ่ะขึ้นเลย
ครับผมไอไอเป็นต่อ
ครับผมที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ถ้าใครอยากจะเอารถไปวางเครื่อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ติดต่อ Facebook ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้นะครับเอาช่างต่อผมยังรับสปอนเซอร์ไปที่ร้านนะครับ
ใช่ครับ
<laughs> ติดต่อได้นะครับใครอยากโปรโมทเต็มๆอ้าว
ครับ รับประกันครับซอยทางโค้งแน่นอน
ครับผม
ซอยยิกยิกเลย
ฮะ
ตามแบรนด์เลยครับช่างต่อซอยทางโค้ง
ซอยทางโค้ง
ใช่ครับ
ยิกยิกมาจากไหน
ก็ไปเรื่อยๆครับพี่
ซอยยิกยิกคือซอยบ้านเรานะ
ครับ
อ้าวท่านผู้ชมแล้วก็อย่าลืมงานวันที่สามสิบเอ็ดที่จะมีขึ้นนี้นะครับงานที่
ครับผม
จังหวัดราชบุรีที่บางแพ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมเป็นงานมหกรรมรวมรถ
ครับผม ครับผมเรารักรถโพธารามครับ
งานนี้มีกิจกรรมมากมายนะครับมี
มากมายครับมากมาย
คอนเสิร์ตมีเน็ตไอดอลไปแล้วก็มีอาร์มให้จำนวนจำกัดนะครับใครไปก่อนก็ก็ได้ก่อน
ครับ ขับไปก่อนได้ก่อนครับผม
นะครับเอ้าอย่างนี้คนที่จองล่วงหน้าได้ไหม
ก็ได้ได้ครับ
ได้นะ
ครับผม
นะครับก็แล้วก็ใครที่ไม่สะดวกจองล่วงหน้าก็ไปที่หน้างานนะครับบัตร
ครับ
สองร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ไปร่วมสนุกกันได้ผมว่าราคา สองร้อยห้าสิบ อ่ะ ซื้ออะไรกินแป๊บเดียวก็หมดแต่ความสุข
ใช่ครับ
กับการได้ไปนั่งฟังคอนเสิร์ตแล้วก็เพื่อนๆนะมันมันมันสองร้อยห้าสิบ
ผมว่าล้นเหลือแน่นอนครับข้างใน
มันไม่มีค่าอะไรเลย
ใช่ครับเราวางระบบดีหมดทั้งหมดครับเป็นเป็นงานแบบว่า
ครับผม
พูดง่ายๆคือสมบูรณ์แบบครับไม่มีฝุ่นเราปูหญ้าให้นั่งกันสบายๆฟังเพลงชิลๆ
แล้วเรื่องเรื่องเรื่องรักษารถมีไหมฮะมีมีครับ
สายแคมปิ้ง มีครับมีกล้องทุกจุดครับเรามีกล้องวงจรปิดให้ทุกจุด
ครับผม แม้กระทั่งห้องน้ำครับท่านผู้ชม
ใช่ครับแล้วก็งานที่เราจัดกันครั้งที่แล้วก็ไม่
ไม่รับมุกเลย <laughs> ยังไหลไม่ต่อเลยนะ
ใช่ครับห้องน้ำก็สี่สิบสี่สิบกว่าห้องก็คือรองรับ
ครับผมติดติดกล้องหมดเลยครับ
ใช่ครับห้องในห้องน้ำไม่ได้
อ๋อโอเคไอที่พูดอะไม่มีครับไม่มีแต่ว่าบรรยากาศรอบงานคือมีครับผมตามนั้น
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับมีระบบการ์ดมีระบบควบคุมครับมีเจ้าหน้าที่ควบคุม
ผมก็อะไรไม่ ได้ครับติดต่อ
ครับเราจัดมาไม่เคยมีรถหาย
ติดต่อที่อยู่ตรงนี้ได้นะครับผมผมไม่กล้าเล่นมุกต่อแล้วครับพี่โจ้ขอบคุณมากสำหรับเวลาขอบคุณครับ
เป็นไงเป็นไง ครับผมขอบคุณมากครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ It's Moto Thailand ครับอยู่กับ
ครับ
Dream คุรุสภามิกกี้เมาส์เด็กเลี้ยงวัวคันงามของกาญจนบุรีของบางเนิร์ดคันนี้ครับไปแล้วครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ